ภาพ channel วันนี้ เราอยู่กับดอกมะลิแทนแทนแทน ดอกมะลิปลูกไว้หน้าบ้านนะคะ หอมมาก ที่เห็นตอนนี้คือแบบ ดอกดกมากดอกเยอะมากแล้วก็ กลิ่นหอมระยะหนึ่งเมตรนี่คือโชยมา ดอกมะลิอันนี้ก็ใช้ทำ ใช้ไปทำบุญที่วัดเนาะแล้วก็ ทำร้อยพวงมาลัยได้นะคะแต่นี้เราไม่ได้ขาย ก็ปลูกไว้ประดับ ให้มันหอมมีกลิ่นหอมหน้าบ้านนะคะ สวยงามมากนี่อันนี้ดอกนี่กำลังดอก ดอกตูม หอมมากเนี่ยตอนนี้อยู่ใกล้ๆนะคะ ดอกมะลิหน้าบ้านนะที่ คุณยายปลูกไว้ สวยงามมาก บางคนก็ปลูกเราไม่ค่อยเป็นดอกนะอันนี้น่าจะ อุดมสมบูรณ์โอ้โห ดอกขึ้นเต็มเลย อันนี้ถ่ายคลิปนี่ประมาณเดือนเดือนเมษานะทุกคนหน้าร้อนนะ มะลิเนี่ย มะลิในหน้าร้อน ก็ยังออกเยอะอยู่นะ กลิ่นหอมแบบ หอมอ่อนๆอะนุ่มๆเพลินๆอ่าวันนี้ยามเย็นพาดูบรรยากาศ รอบๆบ้านนะคะอันนี้คือ ดอกมะลิของเรานะคะ เป็นความภูมิใจของคุณยาย ปลูกเอง ทำบุญเองอาจารย์ แต่เขาไม่ได้ขายนะต่างจังหวัดเขาก็ปลูก เอาไว้แบบ ประดับบ้านทำบุญเอาไป อ่า เอาไปทำบุญที่วัดอะไรเงี้ยค่ะตกแต่งแจกันดอกไม้ โอเค ต่อไปนะคะจาก ดอกมะลิเราจะไปพาละพาไปดูอะไรนะเดี๋ยวติดตามกันเลยนะ แทนแทนหอมมากเลยไปกันเลย แทนแทนแทนจากดอกมะลิมาที่ มะนาว มะนาวอันนี้ไม่แน่ใจว่าพันธุ์อะไร น้ำเยอะมาก มะนาวมะนาว โหลูกนี้ยังลูกกลางๆนะมาดูลูกนี้ เออ ก็เป็นเยอะเหมือนกันนะเนี่ย มาดูลูกนี้ใหญ่สุดเลย แทนแทนแทนอยู่นี่เออ โห ลูกใหญ่มากลูกเนี้ย มะนาวอ่ะที่เอาไว้ตำน้ำพริกตำส้มตำน่ะน้ำเยอะมากไม่แน่ใจว่ามะนาวแป้นหรือเปล่านะ อืมลูกใหญ่สุดเลย อันนี้ก็เป็น พืชพันธุ์นะที่ชนิดที่สองนะคะที่เรา นำมาให้ชมกัน ปลูกแถวๆรอบๆบ้านนะคะ โอเคต่อไปจะไปดูอะไรกันต่อไปกันเลย แทนแทนแทน ชนิดต่อไปนะคะเรามาเจอนี่เลยเจ้านี่ ชมพู่ บ้านๆนี่ยังไม่สุกไม่ค่อยดีนะเนี่ย ลูกเล็กอยู่ ในขณะที่เรามาชม พืชพันธุ์ผลไม้รอบบ้านเนี่ย ไก่ <laughs> เสียงไก่เต็มไปหมดเลยนะคะ อ่าอันนี้เป็น ชมพู่และที่ยังไม่โตนะคะ กำลัง ยังกินไม่ได้ต้องแดงๆก่อนเนาะ ดกเหมือนกันนะเนี่ย อ่าต้นชมพู่เรา อ่านี่ก็มีนะ อ่า อ่าอันนี้ก็มี แต่ยังไม่เรายังไม่ นี่ลูกนี้กินได้แล้วเนี่ย ลูกนี้กินได้แล้ว อ่าเดี๋ยวรอให้มันโตอีกหน่อยแต่เท่านี้ก็กินได้แล้วล่ะ เสียงไก่ร้องดังมากช่วงเย็น อ่า ต่อมานะคะเรามาเจอนี่เลยมะม่วงนะคะเป็นมะม่วงสามฤดู พวงนี้ก็จัดไปเจ็ดลูกจุกๆนะคะ ลูกกำลังพอดีกินเลย น่าจะกรอบๆแล้วไม่มีแมลงด้วยนะเนี่ย อ่ามะม่วงสามฤดูนะคะอันนี้เป็นผลไม้ชนิด ที่สี่ที่ห้าที่เราเจอนะคะเราเจอ ดอกมะลิสวยๆ มะนาวแล้วก็เรามาเจอชมพู่และ ชนิดที่สี่เรามาเจอมะม่วงนะคะอ่าอันนี้ก็พาชมรอบบ้านในช่วงเย็นเนาะ อ่าฝากกดติดตามนะคะช่องฮักสุภาพ channel ของเราด้วย ขอกำลังใจให้มีช่องแล้วก็ให้เราได้ถ่ายทำคลิปนะคะต่อไปนะคะ ฝากกดติดตามและแสดงความเห็นได้นะคะ โอเคเดี๋ยว อี พี ต่อไป เรายังจะอยู่ที่ขอนแก่นหรือจะไปกาฬสินธุ์แล้วก็ ติดตามได้เลย โอ้